สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสิตาพันเปี่ยม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนวัดรุ้งวิบูลวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอ่างทองค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่อง หนูน้อยหมวกแดงกับหมาป่าเจ้าเล่ห์ ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ กาลครั้งหนึ่ง มีเด็กหญิงน่ารักคนหนึ่ง เวลาออกจากบ้านเธอมักจะสวมหมวกสีแดงอยู่เสมอ ทุกคนจึงเรียกเธอว่าหนูน้อยหมวกแดง วันหนึ่ง คุณแม่เตรียมขนมและผลไม้ ตั้งใจจะพาหนูน้อยหมวกแดงไปเยี่ยมคุณยาย แต่คุณแม่รู้สึกไม่ค่อยสบาย จึงให้หนูน้อยหมวกแดงไปตามลำพัง ลูกต้องรีบไปรีบกลับ อย่าทะเลถลายนะจ๊ะ คุณแม่บอกหนูน้อยหมวกแดงด้วยความเป็นห่วง จ้า หนูจะรีบไปรีบกลับจ้า หนูน้อยหมวกแดงให้สัญญากับคุณแม่ แล้วเดินไปที่บ้านของคุณยายด้วยความเบิกบาน ระหว่างทาง ผีเสื้อแสนสวยตัวหนึ่ง บินมาทักทาย สวัสดีจ้ะ หนูน้อยหมวกแดง เธอกำลังจะไปไหนหรือจ๊ะ ฉันกำลังจะไปเยี่ยมคุณยายจ้ะ โอ้ ถ้าอย่างนั้น เธอควรเก็บดอกไม้สวยๆ ไปฝากคุณยายด้วยนะ เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปที่ทุ่งดอกไม้เอง ผีเสื้อเอ่ยชวน ก่อนบินนำหนูน้อยหมวกแดงไปยังทุ่งดอกไม้ ขณะที่หนูน้อยหมวกแดงกำลังเก็บดอกไม้อย่างเพลิดเพลิน มีหมาป่าตัวหนึ่ง บังเอิญผ่านมาเห็น หนูน้อยหมวกแดงก็น้ำลายไหล ด้วยความหิวกระหาย เจ้าหมาป่าได้ยินที่หนูน้อยหมวกแดงพูดกับกระต่ายน้อยว่าจะเก็บดอกไม้ไปฝากคุณยาย จึงคิดแผนการอย่างหนึ่งขึ้นมา แล้วรีบวิ่งไปที่บ้านของคุณยายทันที ไม่นานนัก เจ้าหมาป่าก็มาถึงบ้านของคุณยาย ซึ่งขณะนั้นคุณยายกำลังนั่งถักผ้าพันคออยู่ริมหน้าต่าง คุณยายเหลือบไปเห็นหมาป่ากำลังวิ่งมาหลบอยู่ข้างพุ่มไม้พอดี จึงหนีออกไปทางข้างหลังบ้านได้ทันเวลา เจ้าหมาป่าเข้ามาในบ้านก็พยายามดมกลิ่นเพื่อตามหาคุณยาย แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่พบ จึงปลอมตัวเป็นคุณยายแล้วขึ้นไปนอนบนเตียง จากนั้นก็นำผ้าห่มมาคลุมตัวจนมิด หลังจากหนูน้อยหมวกแดงเก็บดอกไม้เสร็จแล้ว ก็ไปวิ่งเล่นกับกระต่ายไปหัดเป่าใบไม้กับกระรอก โอ้ยสนุกจังเลยสนุกจังเลยจ้ะ จนเวลาผ่านไปเธอนึกขึ้นได้ว่าจะต้องเอาของฝากไปให้คุณยาย หนูน้อยหมวกแดงจึงรีบเดินไปที่บ้านของคุณยายทันที เมื่อหนูน้อยหมวกแดงมาถึงบ้านของคุณยายแล้ว ก็เคาะประตูเรียกคุณยาย ก๊อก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 คุณยายคะ หนูมาเยี่ยมค่ะคุณยายเปิดประตูให้หนูหน่อยสิคะ เจ้าหมาป่าร้องตอบหนูน้อยหมวกแดงว่า เปิดประตูเข้ามาเลยจ้ะหลานรัก หนูน้อยหมวกแดงเข้ามาในบ้าน ก็จ้องมองหมาป่าที่กำลังนอนคลุมโปงอยู่บนเตียงก่อนจะถามว่า ทำไมคุณยายถึงต้องคลุมโปงด้วยคะ ยายไม่สบายนะจ๊ะ หนูน้อยหมวกแดงเดินเข้ามาใกล้อีกนิดแล้วถามต่อว่า ทำไมเสียงของคุณยายถึงได้แหบอย่างนี้ล่ะคะ เจ้าหมาป่าแกล้งไอเสียงดัง <coughs> ยายไม่สบายนะจ๊ะ หนูน้อยหมวกแดงเดินเข้ามาใกล้อีกนิดแล้วถามต่อว่า ทำไมปากของคุณยายถึงได้ยืดยาวอย่างนี้ล่ะคะ ยายไอมากไปปากก็เลยยืดยาวแบบนี้ละจ้ะ หนูน้อยหมวกแดงเดินเข้ามาใกล้จนเกือบจะชิดตัวหมาป่าแล้วถามต่อว่า ทำไมฟันของคุณยายถึงได้แหลมคมอย่างนี้ล่ะคะ คราวนี้เจ้าหมาป่าสลัดผ้าห่มที่คลุมตัวออกแล้วกระโจนใส่หนูน้อยหมวกแดงทันที เอ้า ก็เอาไว้กินเจ้าน่ะสิหนูน้อยหมวกแดงตกใจมากเธอร้องโวยวายเสียงดังคุณยายคะคุณยายคะช่วยหนูด้วยคุณยายคะ ในขณะที่เจ้าหมาป่ากำลังจะตะครุบหนูน้อยหมวกแดงคุณยายก็พาในพรานเข้ามาช่วยไว้ได้ทันพอดี ปังปังในพรานยิงปืนไล่หมาป่าเสียงดังก้องไปทั่วบริเวณหมาป่าตกใจกลัวจึงรีบเผ่นเข้าป่าไปอย่างรวดเร็ว หนูน้อยหมวกแดงร้องไห้ด้วยความตกใจกลัว หนูน้อยหมวกแดงโผเข้ากอดคุณยายด้วยความดีใจแล้วกล่าวขอบคุณคุณยายกับนายพรานที่มาช่วยเธอไว้คุณยายจึงบอกกับหนูน้อยหมวกแดงด้วยความเป็นห่วงว่า โชคดีนะที่ยายมาทันเวลาไม่อย่างนั้นหลานคงจะถูกหมาป่าจับกินไปแล้ว หนูน้อยหมวกแดงจึงพูดด้วยความสำนึกผิดว่า คงเป็นเพราะหนูแวะเก็บดอกไม้ หมาป่าเห็นเข้าจึงมาดักรอที่บ้านของคุณยาย ถ้าหนูเชื่อฟังคุณแม่ ไม่ทะเลทลายก็คงไม่เกิดเหตุการณ์น่ากลัวอย่างนี้ หนูน้อยหมวกแดงให้สัญญาว่า ต่อไปนี้เธอจะเป็นเด็กดี ไม่ทำตัวเหลวไหลอีก ดีแล้วจ้ะหลานรัก จากนั้นคุณยายก็นำขนมและน้ำหวาน มาเลี้ยงหนูน้อยหมวกแดงเพื่อเป็นการปลอบใจ เย็นวันนั้นคุณยายก็พาหนูน้อยหมวกแดงไปส่งถึงบ้านอย่างปลอดภัย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเราควรปฏิบัติตามข้อตกลงหรือสัญญาที่ตั้งไว้ จะทำให้ปลอดภัยและดำรงชีวิตอย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ